ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้าเอาเครื่อง Vertex Standard นะฮะ VX 210 มาให้โปรแกรมนะครับ นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ติดตั้ง driver อะไรให้เรียบร้อยนะครับ มาเสร็จแล้วก็เราปิดวิทยุก่อนนะครับ แล้วก็กดไฟล์ครับ config นะครับ ให้เปลี่ยน COM port เนี่ยเป็น COM 2นะฮะมาที่ radio มาที่ตัวนี้มันจะต้องเป็นอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดครับ แล้วมันก็จะฟ้องว่าให้เราเปิดวิทยุเราก็เปิดครับ ทำการอ่าน พออ่านเสร็จแล้ว นะฮะ อ่านเสร็จแล้วเราก็มาแก้ไขฮะอันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในเครื่องนะครับ อันนี้ผมแก้ไปหมดแล้ว อันนี้ ผมจะแก้ช่องสุดท้ายแก้ช่องสุดท้ายแล้วกัน ขอดูนิดนึง ช่องสุดท้ายนะครับ ก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตัวตรงนี้นะครับ กด ลบ ให้เป็นไฮไลท์ ผมจะตั้งเป็น 145.0000 นะฮะมันจะตั้งช่องเดียวนะฮะ เสร็จแล้ว ให้เรามาที่ เรดิโอนะครับ กดดาวน์โหลดครับ มันก็จะทำการเขียนลงเครื่องให้เรานะครับ ก็รอสักครู่ 100% หาย แวบเข้าไปอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองทดสอบกันว่า มัน รับได้จริงไหม อันนี้ผมจะเอาช่อง 16ช่อง 15 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เพื่อน ช่องข่าย นะฮะ 146000 นะครับ โล ไม่ตรงช่องนะครับ ปรับไปที่ช่อง 16 นะครับ ไม่ตรงช่องนะครับ ลูกบิดบิดยากจัง โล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  รับได้นะครับ แสดงว่าช่องตรงเรียบร้อย โลโลโล1 2 3 4 5โอเคนะครับ ขอจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ